ด้วย และมีการหารือร่วมกัน สาม ฝ่ายผลจะเป็นยังไงความคืบหน้ายังไงช่วงหน้าติดตามค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราซันไลฟ์ ถุงขยะแชมเปี้ยน ช่วยแยกขยะ คือช่วยลดขยะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด
โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
ครีมกันแดดต้อง เค เอ เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream รู้สึกบาง เบา ซึมเร็วอะบาง เบา เอาอยู่ กันแดดต้อง เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream
ทุกวันผมต้องเจอสิ่งสกปรก ทุกวันผมต้องเจอสิ่งปนเปื้อน ทุกวันต้องดีท็อกซ์นี่เลย Pantene Micellar Rose Water ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกดีท็อกซ์สิ่งสกปรกที่ต้องเจอมาทั้งวันดีท็อกซ์ให้ผมนุ่มสวยด้วย Pantene Micellar Series
สายปิ้งย่างชาบูไม่ควรพลาดกับโปรโมชั่นเด็ดอยู่บ้านก็ย่างได้ออกซิเจนบิ๊กกริลเตาปิ้งย่างและชาบู สินค้าคุณภาพจากออกซิเจน รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สายใหญ่พิเศษ ราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาตอนนี้ ฟรี หม้อแขกพร้อมฝาปิด สาม ใบ กล่องพลาสติกถนอมอาหาร สาม ใบ ตะเกียบสแตนเลส สี่ คู่ ที่คีบ หนึ่ง ชิ้น ราคาปกติรวมของแถม สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลยนะครับ สะดวกสบายกับเตาปิ้งย่างและชาบูที่ต้องมีติดบ้านไว้ หน้าเตาขนาดใหญ่สี่ด้าน สามารถวางอาหารได้เยอะ จุใจ ร้อนเร็ว อาหารสุกไว เคลือบนอนสติ๊กอย่างดี ไม่ติดกระทะ เช็ดทำความสะอาดง่าย ไม่ยุ่งยาก มีรางระบายน้ำมัน ไม่ต้องกลัวกระเด็น หม้อต้มสามารถทำสุกี้ชาบูได้พร้อมๆกัน สามารถปรับระดับความร้อนแยกสำหรับย่างหรือต้ม ไม่ต้องกลัวอาหารไหม้ ออกซิเจนบิ๊กกริลเตาปิ้งย่างและชาบู สินค้าคุณภาพจากออกซิเจน รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สายใหญ่พิเศษ ราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาตอนนี้ ฟรี หม้อแขกพร้อมฝาปิด สาม ใบ กล่องพลาสติกถนอมอาหาร สาม ใบ ตะเกียบสแตนเลส สี่ คู่ ที่คีบ หนึ่ง ชิ้น ราคาปกติรวมของแถม สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สาม หนึ่ง
เนสกาแฟอเมริกาโน่ผสมอาราบิก้าชงง่ายละลายได้ในน้ำเย็น เสน่ห์ความเข้มที่ใครๆก็อยากลองเนสกาแฟอเมริกาโน่
ผมหยุดยิ้มไม่ได้ เพราะนี่คืองานของผม ส่วนเคล็ดลับต้องนี่ น้ำยาบ้วนปาก Oral-B ทรี ดี White ที่ช่วยขจัดคราบ และป้องกันคราบใหม่ ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มยังไงก็ไม่พลาด
นิสสัน X-Trail ใหม่ ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคือง กระเพาะอาหาร ซาร่า เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุด ดีที่สุด ให้ชัยชนะเป็นของคุณ พอลซ่า พี แซด อาร์ พอลซ่า
ข่าวเที่ยงช่องวันค่ะอยู่กับพี่ฟิลพี่เผยและปาล์มนะคะไปกันที่สุราษฎร์ธานีปัญหาเรื่องของการหาหอยแครงค่ะในพื้นที่อ่าวบ้านดอนนะคะยังคงหาข้อยุติกันไม่ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีสัญญาณที่ดีเนื่องจากว่าจะมีการพูด